สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบุ๋ม ปนัดดาทนไม่ได้เห็นข่าวเพศแม่โดนรังแกไม่หยุดเดินหน้าเต็มที่ร้องขอกฎหมายปกป้องผู้หญิงเป็นนางฟ้าของคนยากและวีรสตรีของผู้หญิงทั่วประเทศเลยก็ว่าได้สำหรับดร.บุ๋ม ปนัดดาวงศ์ผู้ดีประธานองค์กรทำดีที่ตั้งแต่เกิดวิกฤตกับพี่น้องชาวไทยไม่ว่าจะที่ไหนเมื่อไหร่เจ้าตัวก็เป็นแม่งานจัดสรรช่วยเหลือผู้ยากไร้และผู้ที่ได้รับผลกระทบอยู่เสมออย่างเช่นก่อนหน้านี้แม้จะมีดราม่าเกิดขึ้นกับตัวเองมากมายแต่เธอก็ยังขอช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยอย่างเต็มที่ล่าสุดบุ๋ม ปนัดดาได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวระบุว่าทุกท่านจำเรื่องราวที่มีคนมาดักรอบุ๋มที่หน้าสตูดิโอได้ไหมคะวันนั้นตำรวจทำได้แค่เชิญตัวเขากลับแต่หลังจากที่ตำรวจกลับไปเขาก็มาอีกมีทั้งโทรศัพท์และข้อความหลากหลายที่เป็นการคุกคามแต่บุ๋มก็ยังโชคดีที่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นกว่านั้นแต่ที่ผ่านมามีผู้หญิงอีกหลากหลายคนมากมายที่ประสบปัญหาการคุกคามทางเพศแต่ไม่มีกฎหมายข้อใดที่จะพอช่วยพวกเธอได้อย่างจริงจังวันนี้สิ่งที่บุ๋มได้เสนอในคณะกรรมาธิการเปลี่ยนแปลงกฎหมายข่มขืนให้มีกฎหมายและโทษที่เป็นคดีอาญาอย่างจริงจังซึ่งวันนี้เราได้มาถึงครึ่งทางแล้วนะคะเพื่อผู้หญิงทุกคนในอนาคตจะได้ไม่ต้องมาเจอกับผู้ชายที่ยืนกดดันหน้าที่ทำงานหรือหอพักไม่ต้องมาอดทนกับข้อความหรือคำพูดดูถูกคุกคามข่มขู่อีกต่อไปขอกำลังใจให้กฎหมายนี้ผ่านได้อย่างสมบูรณ์แบบให้เร็วที่สุดขอบคุณทุกท่านค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากให้ความรู้.com ขอบคุณค่ะ